ขี้กลัวนะ ผมชื่อองอาจครับ
รอก่อนนะคะลูกๆรอก่อนนะจ๊ะ เปิดคลิปให้หรอ วันนี้นะคะพี่พลอยมาเปิดคลิปคนเดียวกับพี่ไนท์นะคะไม่ได้มาเปิดคลิปคนเดียวด้วยหรอแล้วกูมาเปิดกับพี่ไนท์คืออะไรวะเนี่ย เป็นเมนแล้วแบบว่าสมองพระ สมองรั่ว วันนี้นะคะพี่พลอยมาเปิดคลิปกับพี่ไนท์นะคะพี่พลอยจะมาแนะนำลูกๆนะคะทั้งหมด9ตัวความจริงมีแมว1นะคะแล้วก็หนูแฮมสเตอร์2แต่ว่าขอมาแนะนำลูกๆก่อนอยากแนะนำว่าน้องอายุเท่าไหร่น้องชื่ออะไรแล้วก็ มาจากที่ไหนได้น้องมาได้ยังไงส่วนราคาขอไม่ตอบราคาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะผู้อาวุโสที่สุดเอ้ยเอาเด็กสุดก่อนดีกว่ามันจะได้เดินออกไป ตัวที่เด็ก เด็กที่สุดนี่ ตัวนี้นะครับ นี่เลยสกปรกนะเพราะว่าฝนตกนะแล้วมันเปียกดูดิโสโครกมากเลยอะ แต่จะบอกว่าซื้อจากที่ไหนตัวนี้ชื่อน้อง BM เป็นเพศผู้นะครับ ตอนซื้อมามันก็น่ารักอะตอนนี้มันก็น่ารักแหละแต่เอาง่ายๆมันเด็กอะมันก็เล่นเลอะอะมันวิ่งฝนตกมันก็วิ่งไม่รู้เรื่อง
น้องผัดขนอยู่ครับ
ใช่แล้วน้องพัดขนด้วยตอนนี้เลอะเลยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำอยู่
หน้าเหมือนลิงเลยตอนนี้ยังไม่โตเต็มที่ครับจำน้องบีเอ็มไว้นะ
เป็นลิงแสม นี่นะคะตอนนี้อายุ ประมาณ5 เดือน 6 เดือนอายุเท่าองค์อัดนอนนี่เลยนะครับแล้วก็ซื้อจากฮีโร่ปอมนะครับได้น้องมาจากฮีโร่ปอมส่วนราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับฮีโร่ปอมทุกคนต้องรู้จัก ไปได้เอาดิเอาดิวันนี้แล้ว เอาดิดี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  มา ต่อไปน้องตัวนี้นะครับน้องออดี้อายุปีหนึ่งอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วไม่โตแล้วนะครับอันนี้จะเป็นไซส์เล็ก อันนี้คือความผิดพลาด
เฮ้ยอย่าเรียกว่าความผิดพลาด
คือ พี่พลอยจะบอกว่าซื้อมาจากเพชรบุรีใช่ปะเพชรบุรีปะ
ใช่
น้องออดี้อยู่กันมาปีหนึ่ง คือ อยากได้ไซส์ธรรมดา เหมือนแบบตัวทั่วไปอะปกติ ดอก โอ้ทำไมกูเลี้ยงมันมาปีหนึ่งกูทักไปถามฟาร์มพี่คะหมาพี่หนูซื้อมามันไม่โตเลยค่ะหนูซื้อมาพร้อมกันนะมันโตแล้วทำไมนี่ไม่โตเลยขอโทษค่ะไซส์พี่ครับ
บอกไซส์ผิด
บอกไซส์ผิด กูก็ว่าแล้วมันไม่โตเลยปีหนึ่งโตแค่นี้ เนี่ยโตเต็มที่แล้ว นั่นแหละ แล้วก็
ดินี่นี่
ตอนเด็กเขามีปัญหานะตอนนี้ตาเหล่ ตาเหล่เขาไปหาหมอมาตาเหล่แล้วก็จะชักง่าย มาแล้วต่อไปนะคะเป็นตัวนี้เลย อันนี้อุ้มไม่ไหวนะครับน้ององอาร์ตคือน้องเฟรนช์บูลด็อกนั่นเองสีขาวตัวผู้พี่พลอยอุ้มก่อน อู้ นี่สีขาวตัวผู้นะคะเป็นบูลด็อก ตัวนี้ซื้อจากนครปฐม ตัวนี้ไปรับถึงนครปฐมเลยนะครับ
อืม
เป็นแบบว่าเขาเลี้ยงเอง ตัวนี้เขาก็ไม่ได้จะขาย ตัวนี้ความจริงจะไปดูอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเขาหยิบตัวนี้มาเห็นตัวนี้ปุ๊บเอาตัวนี้ แล้วเป็นตัวผู้นะ น้องอายุประมาณ6เดือนจะ6เดือนละ น้องเป็นบูลด็อก
อาจ
น้ององอาจนะคะ
องอาจ
น้ององอาจ ตัวนี้แหละที่มันวิ่งกระโจน
องอาจครับผมน้องขี้กลัวนะ ผมชื่อองอาจครับ
มา ต่อไป
หมูอิง
หมูอิงนี่ชื่อน้องอิงออนนะคะ อันนี้ชื่อจากที่ไหน
อันนี้เอกชัย
อันนี้เอกชัย อันนี้ก็อายุเท่าองอาจเลย6เดือน อันนี้จะเป็นเพศเมียนะ
หมูอิงหมูอิง อิงอิงออนอิงออนอิงออนไปไหนอะ อิงออน อิงออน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  อิงออนอิงออนอิงออน อิงออน
ต่อไปความหวังของหมู่บ้านของเรา สวยมาก แต่ว่า ตาน้องพลอยไม่รู้เหมือนกันว่าไปโดนอะไร ตอนนี้รักษาอยู่นะคะ ก็ ตาแดงเห็นไหม อันนี้ก็ซื้อจากฮีโร่ปอมนะคะ
ตาน้องจะน่ากลัวหน่อยนะ
เพศเมีย ก็เดี๋ยวให้เขาปิดสติกเกอร์ที่ตาน้องไว้แล้วกันเนาะ
น้องชื่อปอเช
น้อง่ชื่อปอเช่เพศเมีย อันนี้ก็อายุปีกว่านะคะ เป็น อายุรุ่นพี่กว่าออดี้ตัวเมื่อกี้ นี่เป็นเพศเมียสวย ตอนแรกกะว่าจะพาประกวด ตาน้องเจ็บความหวังของหมู่บ้าน เดี๋ยวจะพาไปรักษานะ ตอนนี้รักษาอยู่มันหนักขึ้นนะคะ ต้องรอพบหมอ อันนี้น่ารักมาก ขนแน่นมากเขาเดินสวยมาก
น้องเดินสวย ปอเช่ ปอเช่ ปอเช่
ปอเช่ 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 เนี่ยเดินสวยจริงนะ ต้องแบบไปประกวดได้เลย ไม่ถูกออกลูก ไม่ถูกออก ไม่ถูกออก มา เอาเช่เข้าบ้านก่อนดีกว่านะ ใช่ไหม ต่อไปก็ทำคลอดเองกับมือ ต่อไปก็ น้องตัวนี้เลยนะครับ นี่น้องเฮงเฮง 3,000ไม่ขาย กูก็ไม่รู้ว่ากูรักเฮียอะไรมันนักหนาตอนนั้นร้องไห้นะ เอาไปส่งเขาแล้ว คือมันเป็นลูกของอีตังนะคะ แล้วคือ ขายมันเป็นตัวเมียตัวเดียว แล้วเราอยากเก็บ เพราะว่าเราชอบชิสุเข้าใจปะแต่ส่วนไอ้ซับพ่อมันเอาไปให้แม่ไหนเป็นพ่อฟาร์มที่สกลแล้ว แล้วคือ ตอนนั้นไม่เอาค่ะ ไม่ขาย อันนี้ก็รักษาตา ตาเป็นเหมือนเช่เลย แต่ว่าตาตัวนี้จะหายแล้วดีขึ้นแล้ว แล้วก็ยังอาบน้ำไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวแชมพูอ่ะจะเข้าตาน้องแล้วเดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิมนะคะ ก็เลยต้องปล่อยให้มันโซโครกแบบนี้ไปก่อน ส่วนอายุน้องนะคะ ก็ปีกว่านะคะ รุ่นเดียวกับชอเช่เลย นี่เลยเป็นเพศเมียเหมือนกัน ส่วนชิสุเราไม่มีเพศผู้เลย เพราะว่าเราไม่ได้คิดจะเพาะ
หนูชื่อเฮงเฮง
ตอนนี้ไม่ต้องถ่ายเยอะหรอก
หนูชื่อเฮงเฮงค่ะตอนนี้หนูเหมือนหมาบ้าเลย
คนสวยค่ะ คนสวยของแม่ค่ะ ที่เด็กเลยดีกว่านะคะตอนนี้นะโฆษณาเยอะนะคะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยโฆษณานี่นะคะตอนนี้ชื่อน้ำเงินแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทีละตัวอ่ะ
ตัวนี้ก่อน ผู้อาวุโสก่อน
ผู้อาวุโสสุดในบ้าน
ปอมปอมเพศผู้ อยู่มาพอๆกับนายก
เฮ้ย
7 ปี 8 ปีแล้ว อยู่มา7 ปี 8 ปีแล้วนะคะแล้วก็ไล่เท่าไหร่นี่ก็ไม่ไปเหมือนกันนะนี่พลอยก็ไล่แล้วก็ไม่ไปนะ
เฮ้ย
จริง แล้วก็ ตัวนี้ ได้มาจากไหนวะ เรียบด่วน
เรียบด่วน
ซื้อมาพร้อมกันแต่ว่าไม่ใช่พี่น้องกันเอ้ย น่าจะเป็นพี่น้องกันกูก็ไม่รู้อะ กูซื้อจากที่เดียวกันอะนั่นแหละ ซื้อจากเรียบด่วนแล้วก็ คืออยากได้ตัวผู้สีขาว และช้อยอะอันนี้ก็ความผิดพลาด
อย่าเรียกว่าความผิดพลาดเนาะ
เพราะว่าไม่มีมันไม่มีตัวผู้นะคะมันมีตัวเดียวเลย มีตัวเดียวเลยแล้วก็จะได้สภาพนี้มา
น้ำเงินครับ
เงิน ชื่อน้องมีเงินนะคะ ชื่อน้องมีเงินตอนนี้ชื่อน้องมีเงิน
ส่วนแม่ชอบเรียกว่าขนุนครับ
ใช่ตอนนี้ชื่อมีเงินแล้วก็
แม่ให้มือด้วยอ้าวโอเคอีกข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
สองข้างทำไง
สองข้าง สองข้าง
สองข้างเออ
มาแล้วก็ยายที่แก่ที่สุดในบ้านนะคะก็จะเป็นยายทองแท้ น้องมีทองนั่นเองตัวนี้ก็เป็นบุ้งนะคะไม่ใช่เป็นสัตว์เนาะ น้องไม่มีขาสามารถเดินไม่ได้นะคะเนาะ
ไม่ใช
อ๋อน้อง่มีขาแล้วน้องขาน้องนี่
น้องพี่ครับ
อันนี้น้องก็เป็นปอมปอมเพศเมียอายุ7 ปี 8 ปีเหมือนกันนะคะจะ8 ปีแล้วแก่แล้วดูฟันดิดูฟันน้องแก่แล้วน่ะแก่เลยอะ นี่อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ น้องจะไม่เห่า เวลาถามว่าทองอยู่ไหนน้องจะตอบมาด้วย น้องมันทำอย่างนี้จริงๆ น้องจะทำอย่างนี้ห้องปกติหมาตัวอื่นเขาเห่าใช่ไหมไอ้ทองเถอะ เดี๋ยวดูสักพักก็ทำ
อย่าแซวอย่าแซว
นี่นะอันนี้ก็ตัวเมียนะคะอันนี้ก็พี่พลอยตั้งใจเลือกเลยนะ ซื้อจากเรียบด่วนเหมือนกันเพราะว่า ตอนนั้นอะ ตัวมันสั้นอะสั้นตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
เหมือนไส้อั่ว
มันเหมือนไส้อั่วสั้นตั้งแต่เด็กนะตัวอ้วนๆสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแขนแบบสั้นๆอะสั้นหมดเลยโตมามันก็ไม่ผิดหวังนะแต่ว่าเอาจริงๆนะลูกมันอะเกิดมา ไซส์เล็กมากเลยนะเว้ย แต่คือกูงงมากอะมือ มัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันแดกอะไรเข้าไปทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้เพราะว่าปอมปอมอ่ะมันไซส์ทองกับไซส์เล็กใช่ไหมห้ามเกิน2 โลส่วนไอ้เงินอ่ะไซส์ปกติ ไอ้เงินอ่ะห้ามเกิน3 โล ไอเงินปลาไปเท่าไหร่รู้ไหม9 โลจ้ะ ตอนนี้น้ำหนักลงแล้วเหลือ7 โลกว่า มึงแต่มันก็ยังเกินอยู่ปะวะจาก3 โลก็ห้ามเกินอะไซส์ปกติอะ เขาขาแม่งเดินกับโคกอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ทองไซส์เล็กเขาห้ามเกิน2 โลเนี่ยน้ำหนักมันต้องเท่าไหร่ดิเนี่ยโลกว่าเนี่ยมึงดูความเปลี่ยนดิ ไอ้เหี้ยมึงมันคนละเรื่องไอ้เนี่ย6 โล มึงมันหายใจยังไงมันถึงหายใจยังไงเนี่ย และก็นี่นะคะสดสวยของแม่ คนสวย ตัวนี้ก็ชื่อน้องมีตังนะคะ สุดสวยของเรานั่นเองเพิ่งอาบน้ำเมื่อคืนเลย ชื่อน้องมีตังเป็น
น้องสล็อต
ชื่อน้องมีตังนะครับน้องเป็นผู้หญิง น้องเป็นแม่ของเฮงเฮงน้องมีลูกมาแล้ว หลายคอกมาก คือมีลูกด้วยกันหลายคอกมากก็คือมีลูกกับไอ้เงินแล้วก็มีลูกกับไอ้ซับไอ้ซับก็ไปอยู่กับแม่พี่ไนท์แล้วนะครับนี่ เพศเมียชิสุแท้หน้าน้องบีมากดู บีมากอันนี้ซื้อจาก
สะพานใหม่
สะพานใหม่นี่
ดอนเมือง
ดู สวยนะไอ้ตั้งอะสวยนะจริงๆใน
แต่ว่าล่าสุดก็ไปเจอพ่อตังมาแล้วหน้าเหมือนพ่อมันเลย
แล้วก็ ใช่แม่งหน้าเหมือนพ่อแม่งเลยแววตาพ่อมันตอนที่เขาเดินอุ้มออกมาพ่อมันมองเงี้ย เฮียตังก็ชอบมองเงี้ยเนี่ยมองตาขวางๆอะ มึงหน้าเหมือนพ่อมึงอะ นี่ขอมือหน่อยเร็วๆนี่น้องก็ฉายาว่าน้องตุ้นตันน้องตันตันน้องสล็อต
เรียก เรียกอย่างว่าอุดตัน
อุดตัน อุดตัน
หน้าไม่สบอารมณ์เลยดูหน้า
อุด
หน้าน้องคือไม่มีอารมณ์ร่วมกับเขาเลย
คือน้องอะรักพี่พลอยมากนะน้อง อะไรนะ รักแม่เหรอครับ แม่ก็รักตัง คือนายมันขี้ฉานะครับมันจะชอบบอกว่า พี่พลอยอะให้นี่ตัวเองให้ความหวังตัวเองอะคิดไปเองว่าไอ้ตังอะรักมันรักนะ ใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะที่พี่พลอย ได้เปิดคลิปไปเรื่องหมา มันจะมีน้องอยู่ตัวหนึ่งชิสุสีน้ำตาลขาวน้ำตาลชื่อน้องทรงศักดิ์น้องเสียแล้วนะครับ เป็นเกี่ยวกับอะไรสมองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละพี่พลอยก็จำไม่ได้นะครับแล้วก็พี่พลอยก็ได้ซื้อน้อง BM ไอตัวเมื่อกี้ตัวเล็กอะสีขาวอะนั่นแหละมาเพิ่มนะครับแล้วก็มีแมวที่หลงมาเนาะชื่อ
พี่แอว
แมว แมว แมว
แอว
ก็น้องหลงมานะครับเนี่ย ชื่อน้องแมว พี่พลอยก็เรียกน้องแมวนะครับชื่อเล่นน้องก็ชื่อแมวนะครับ ก็นี่เลย พี่พลอยจะบอกว่าเดี๋ยวพี่พลอยนะคะ จะมาทำคลิปน่ารักน่ารักเกี่ยวกับน้องหมานะครับโชว์ความฉลาดของลูกๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้พวกมันโตกว่านี้อีกนิดนึงหมายถึงพวก เด็กๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดรอพวกนี้โตอีกนิดนึงน่าจะ แก่แล้วนะคะ ฟันน่าจะหลุดหมดปากแล้ว ก็เดี๋ยวรอให้แบบมันโตกว่านี้อีกนิดนึงอีกไม่กี่เดือนนะคะ พี่พลอยจะ มาฝึกดูว่าความรักที่มันมีให้กับเจ้าของเยอะไหม จะลองเล่นเกมกันลูกๆดู แล้วก็จะลองทดสอบไอ้ท็อป จะลองทดสอบดูนะคะว่า หมารักเจ้าของไหม แล้วก็ความฉลาดของพวกมันเยอะแค่ไหน ความน่ารักของลูกๆพี่พลอยอ่ะมีเยอะขนาดไหนยิ่งตัวเนี้ยยิ่งเยอะน้องยังไง แล้วปิดช่องให้แม่ก่อนเร็ว ยังไงหนูฝากยังไงนั้นเนี่ยด้วยนะคะ PK and the Gang Let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจของหนูและก็เพื่อนๆด้วยนะคะ PK and the Gang มีเพจแล้วนะคะ ใครยังไม่ไปกดติดตามเพจ PK Channel เพจ Facebook ตามนี้เลยนะคะ ใครมีงานรีวิวโฆษณาอาหารหมา อยากได้หมาพันธุ์ไหนสวยๆปอมปอมหรือชิสุหรือเฟรนช์บูลด็อกก็สามารถติดต่อพ่อกับแม่หนูมาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้สวยๆเลยค่ะ